ฉะนั้นนี่แหละครับคือส่วนหนึ่งที่ผมอยากฝากให้พี่น้องทุกๆท่านนะครับได้ได้เข้าใจถึงในเรื่องของการนำไปใช้ ที่นี่การนำไปใช้ กับ ตัวนี้ มันสิบ่ละลายน้ำนะครับกินได้ เพราะฉะนั้นยานี่ก็ต้องไปย่านว่า มันสิไปใส่ ละลาย คันผู้ใดบ่เชื่อนี่ ให้เฮา มีกองฟางอยู่นี่ คันกองอยู่ปั๊บนี่ เฮาไปวานวานวานใส่แล้วก็หดน้ำเห็นบ่อย เฮาสิเห็นการย่อยสลายของมันโดยบ่ต้องไปเฮ็ดหยังหลายเด้แค่นั้นล่ะนะครับนี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่อยากฝาก หรือว่า ท่านใด สร้างระเบียบบ่เป็น พี่น้องนายกตัว พี่น้องอบตตัวนั้นพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านตัวนั้นบ่ให้คิด ให้คิดถึงระเบียบ ระเบียบคือสิ่งที่เฮาสินำไปสู่การปฏิบัติ จาก ไร่ละหกร้อย ให้เหลือสามร้อย เพราะอย่าง เพราะว่ารถมันเป็นของจริงของส่วนร่วม เงินมาจากเงินภาษี ผู้บางคนบ่รู้จักเงินภาษีได้หนิอยู่ในนี่ก็บ่รู้จักมันดอก อยู่ในท้องครับเสียภาษีแล้ว เสียจังไหนเราเงินภาษี เขาเซเว่นเขาแมคโครเขาโลตัสว่าถ้าเขาคิดเงินปั๊บเขาเก็บเข้าเลยเด้ร้อยละเก็บ นี่คือภาษีของเขาเด้ บ่แม่นภาษีของหลวงตัวว่าซั่น ของพี่น้องทุกคน นี่คือภาษีที่พวกเขาได้เพราะฉะนั้นนี่ จังท่านนายกมานี่ท่านนายกเริ่มเริ่มมองเห็นประเด็นแล้วเด้ เงินเขาบ่พอไปที่เสียมาให้พี่น้อง เฮ็ดโครงการเขาไปขอผู้อยู่เทิงรัฐบาล ขออย่าง ขอมาส่งเสริม มาพัฒนาสร้างอาชีพให้พี่น้องเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านนายกเห็นเมื่อนี้นี่ สิบ่ปรบมือให้ท่านนายกอะไรบ่ ครับ นี่คือสิ่งหนึ่งที่พวกเขาจะเข้าใจว่านี่คือหลักคิดซึ่งบ่แม่นคิดเล่นๆคิดแล้วได้อีหลี มากแล้วที่เป็น แต่ว่าสิเฮ็ดจังไดจังค่อยสิต่อยอดได้ ต่อยอดคือหยัง พ่ออย่างไรเอามากกไข่คือกันไข่มันเย็น เพราะฉะนั้นดินของเขานี่เขาบ่รู้ว่ามันอุ่น มันร้อนหรือมันเย็น มันต้องใช้เครื่องมือวัดเด้ เพราะฉะนั้นการใช้เครื่องมือวัดนี่มันจะเป็นตัวบ่งบอกถึงสภาพว่าเออดินนี่คือจะเข้าไปหาหมอ ต่อหนึ่งไร่แต่ว่าสิบห้านี่บ่พอใจเราก็ทางก็เลยบ้านของเราโดยทั่วไปแล้วนี่ยี่สิบห้ากิโลต่อหนึ่งไร่ที่นี่เขามามองอย่างสิมองอย่างยี่สิบห้ากิโลต่อหนึ่งไร่ถามว่าเข้าวานไปแล้วปั๊บปีนั้นอุดมสมบูรณ์เก็บเกี่ยวได้ได้ไร่หนึ่งเต็มที่เท่าไหร่ครับบอกไร่หนึ่งได้หลายปานไหนต่อไร่หนึ่งเอาผู้ใดจับผู้บางคนอยากสองอยากสามผู้เดียวหรอต้นทุนสูงขึ้นสูงขึ้นผลผลิตลดลงลดลงบ่คุ้มนั่นคือขาดทุนนี่คือส่วนหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นซึ่งสิแตกต่างกับลาวเขมรเนี่ยเดี๋ยวนี้เขายังไม่ทันได้ใส่เคมีผมไปอยู่หกปีผมไปส่งเสริมเรื่องพวกนี้เขาบ่ซื้อใส่ถ้าบ่เป็นอยู่รอรอริมโขงกับพวกเขาแล้วก็ส่วนราชการของท้องถิ่นเขาเนี่ยเพิ่นมองเห็นสิ่งหนึ่งที่มันเป็นปัญหาคืออย่างคือพวกเขานี่ประกอบอาชีพในการเกษตรมาโดยตลอดอยู่ในนี้นี่ผู้บางคนอยากสองอยากสามผู้เดียวหรอต้นทุนสูงขึ้นสูงขึ้นผลผลิตลดลงลดลงบ่คุ้มนั่นคือขาดทุนนี่คือส่วนหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นซึ่งสิแตกต่างกับลาวเขมรเนี่ยเดี๋ยวนี้เขายังไม่ทันได้ใส่เคมีผมไปอยู่หกปีผมไปส่งเสริมเรื่องพวกนี้เขาบ่ซื้อใส่ถ้าบ่เป็นอยู่รอรอริมโขงกับพวกเขาวัดสภาพอุณหภูมิของดินเมื่อกี้นี่เขาบอกว่าต้องให้น้ำเด้อให้น้ำเด้อให้น้ำเด้อนี่บางครั้งบางที่นี่พืชบางอย่างก็ได้ต้องการน้ำมากเด้ต้องการน้ำมากต้องการอุณหภูมิในลักษณะอยู่เท่าไหร่นะครับพวกนี้วัดวัดคืออย่างเสียงลงปั๊บเนี่ยมันจะบอกเลยบอกเท่าไหร่ขึ้นกับห้องปั๊บหรือเป็นมาหมอบางทีก็อ้าปากบางทีก็ใส่ยังสีได้เป็นบอกพวกเขาเนาะอันนี้ก็วัดดินเพราะฉะนั้นมันจะบ่งบอกถึงสภาพดินของพวกเขานี่มันกำลังเกิดอย่างเราเข้าสิแก้แบบไหนวิธีแก้ก็คืออย่างคือปรับปรุงพวกเขาบ่เคยปรับปรุงเนี่ยพวกเขามีแต่ใส่พวกเขามีแต่ใส่พวกเขาที่ใส่โดยที่ไม่ได้คิดถึงการปรับปรุงแล้วที่นี่การที่พวกเขาสิปรับปรุงนี่ก็คาดว่ามันมีพิษนี่ก็คือมันเป็นทำลายสภาพแวดล้อมอันที่สิเกิดก็เกิดมาได้เนี่ยเพราะฉะนั้นนี่เฮาฮู้จังไดว่ามันสิบ่มีพิษขึ้นกับเขามาหาขายของให้พี่น้องตามบ้านต่างๆว่าบ่บ่เป็นหยังดอกปลอดภัยปลอดภัยถ้ามาปลอดภัยคือมันเป็นจังได ปลอดภัยคืออย่างไร บ่เป็นอันตรายมันบ่ ถ้าว่าบ่เป็นอันตรายนี่สิเฮ็ดจังไดเจ้าก็สิรู้ จะเอาอะไรเป็นเครื่องชี้จะเอาอะไรเป็นเครื่องพิสูจน์ เฮาสิเฮ็ดจังไดบ่รู้คือกันแม่นบ่ครับมีแต่เขาว่ามาแม่นบ่ ทีหลังต้องจำไว้ ทุกท่าน เพราะฉะนั้นการให้ผู้บริโภคนี่ ผู้ที่จะพิสูจน์ก็คือผู้เห็นคือพวกเขานี่เด้ เดี๋ยวนี้ปลูกผักส่วนนั้นเขากินแค่นั้นน่ะ พูดไปกินส่วนคุณเด้อเนี่ย เจ้าจะไปกินได้ของหันเลยไม่ได้ของเจ้าของแท้ๆเด้เพราะอย่างครับมันบ่ปลอดภัย ที่นี่ปลอดภัยนี่คืออย่างครับ อันที่พิสูจน์ได้เลยเป็นบ่ สามารถบอกเขาได้เลยว่ามันปลอดภัยเนาะ แต่ว่าอันซุ่มไปหาเว้าหาเป้าอยู่น้ำพื้นที่พวกเขาต่างๆว่าปลอดภัยปลอดภัยนี่ คันสิบอกว่าคันจะให้ไปเชื่อเจ้ากินเอาเบิ่ง เขาสิกล้ากินบ่ เขาต้องกล้าพิสูจน์เพราะว่าเขาเป็นเจ้าของและเป็นผู้ที่ เฮ็ดเรื่องนี้ขึ้นมา เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งหนึ่งที่อยากฝากให้พวกเขาได้ได้เข้าใจในเรื่องนี้นะครับแล้วก็ อีกที่สำคัญนะว่าน้ำนี่เอาหลายๆหลายๆหลายๆนี่บ่มีเครื่องตรวจ เขาสิรู้ได้ยังไงว่าน้ำอยู่ใต้ดินหรือว่าน้ำอยู่ในสระอยู่ในหนองในอย่างเข้าต่างๆเขาสิสามารถ บอกได้ว่าน้ำตัวนี้ มันมีความเข้ม ความกร่อย หรือว่ามันมีอีหยังที่อยู่ในน้ำบ่แม่นอยู่ๆแล้วมันเห็นสระน้ำเอามาใส่ หมดแล้วก็เกิดปัญหาเพราะฉะนั้นเครื่องมือพวกนี้ ท่านประหลัดครับ ฝากครับ พี่น้องบ่ต้องไปซื้อหรอกซื้อไว้อยู่ดีผู้ใดจะตรวจถือดินมากเอาหน้ามาก คันหน้ามีสิตรวจจังไดครับ เบิ่งนะครับยกตัวว่ามันเป็นยังไงซ่อมซ่อมเบิ่งกันล่ะเออซ่อมเบิ่ง เป็นมืดมืด เบิ่งยังบ่ออก แม่นบ่อ้าวหลังจากนั้นเดี๋ยวนะอ้าวน้ำปลากับน้ำนี่ มันสิต้องบ่คือกันแต่ถามว่ามันสิต่างกันส่ำใด เชิญจังหน่อยนะครับได้มาเชิญจังหน่อย อันนี้คือน้ำครับ ลองส่องลองเบิ่งไปดิ มันจะเห็นสีขาวๆปรับจากล่างขึ้นเทิงบ่ อ่านแล้วได้ค่าอยู่ที่ประมาณศูนย์ ศูนย์นิดๆแน่นอนอยู่ประมาณศูนย์ก็เลย เดี๋ยวผมผมผมเบิ่งอ่ะ อ่ะเดี๋ยวผมสิเบิ่งให้ อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับเอาไปดี เปิดชิดใช่ดี อีกอีกอ่าโอเค ครับสองดูกันนี้ อยู่เท่าไหร่ครับมัน เต็มเท่าไหร่ อ่าครับ ครับ เลยเก เขาเอิ้นมาเดี๋ยวนี้นี่มีเกลืออยู่นี่เขาว่ามีเกลืออยู่ประมาณ สามสิบ มิลลิกรัม สามสิบมิลลิกรัม ต่อลิตร อันนี้คือส่วนหนึ่งครับขอขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่ก็คือส่วนหนึ่ง เฮา ถามว่าเข้าใจนี่เฮาก็สิใส่แต่แต่ว่า น้ำหลายโพดน้ำดีโพดดียังดีคือความรู้สึก พวกผมดียังสั่นบ่ได้ถึงบอกว่า อันนี้คือส่วนหนึ่งที่ อยากสิฝากแล้วครับว่าเที่ยวต่อไป เดี๋ยวสิคุยกับท่านนายกว่า ผู้ใดที่มีดินผู้ใดที่มีน้ำเอามาไว้นี่ แล้วเข้ามาวัดให้แล้วก็สิได้บอกว่าดินเขามันเป็นจังซี่ ควรที่จะใส่พวกนี้เพิ่มหรือลดจังไหน น้ำเขามันเป็นจังซี่ควรที่สิปรับปรุงจังไหนดีบ่ครับแบบนี้ เอาดีก็เตรียมไว้สิฝากท่านนายกเพิ่นให้เพิ่น พวกเขานี่เอาดินมากก็ต้องหลายดินให้มันซุ่มๆดินให้มันมีความชื้น เอามาประมาณจักก้อนหนึ่งจักประมาณบ่เกินกิโล นะครับแล้วน้ำใส่มา น้ำเขียนซื้อติดไว้ ผมสิประสานกับท่านนายกว่า ว่าต้องมาถามฟัง ว่าต้องมาถามฟังเอาบ้านเรามาฝากไว้ มาฝากไว้ อบตฝากไว้ปั๊บนี่ ผมมาเนี่ยผมสิมาเช็คให้เช็คให้แล้วกันสิได้เขียนไว้บอกว่าน้ำจังสี่ดินจังสี่น้ำจังสี่ดินจังสี่เพื่ออย่างครับเพื่อเฮาสิได้แก้ไขได้ถูก เพราะฉะนั้นนี่คือส่วนหนึ่งที่ ผมอยากจะฝากนะครับว่าดินกับน้ำมันคู่กัน บ่มือนี้บ่เดา เพราะว่ามันมีเครื่องมือที่เฮาสามารถที่จะเป็นเครื่องชี้เครื่องบอกได้ นี่คือสิ่งหนึ่งที่อยากฝากกับพี่น้องทุกๆท่านนะครับว่าที่นี่ หินได้ เพราะฉะนั้นหญ้านี่ก็ต้องไปย่านว่า มันสิไปใส่ ละลาย คันผู้ใดบ่เชื่อนี่ ให้เฮา มีกองฟางอยู่นี่ คันกองอยู่ปั๊บนี่เฮาเอาไปวานวานวานใส่แล้วก็หดน้ำจังหน่อย เฮาจะเห็นการย่อยสลายของมันโดยบ่ต้องไปเฮ็ดจังไดเด้แค่นั้นล่ะนะครับนี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่อยากฝาก หรือว่า ท่านใดบินมาได้เห็นเลยเด้สิมาฝากไข่ มันลูกนี่ว่าหมองได้ลูกมันจะกินได้เพราะว่าลูกมันเป็นตัวอ่อน ตัวอ่อนต้องหากินของอ่อนเนี่ยแผ่นเขียวๆนี่คืออ่อนนี่แผ่นจังซี่นี่ว้ายลูกกูบ่ใครใส่ดอกกันเลย มันก็มีชีวิต มันก็มีสิ่งที่เรียกว่า สัญชาตญาณ เพราะอย่างครับเพราะเขียวๆมันรู้เลยว่าหัวหัวอ่อนแล้วที่สำคัญที่เห็นครับ ใบกองๆนี่ มีหม่องลบแดด สำคัญหงให้มันอยู่เนาะ แต่ว่าสู้มูนี่ก็ได้ขันว่าเขียวกองๆนี่ เป็นหรอยางพากันแท้เนี่ยเห็นผู้นั้นจังสี่นี่กลับมาหอดเพื่อนนี่ บางเทื่อนี่ ใส่หอดย่างกลางคืนได้ใส่ปุ๋ยตัวกัน นี่คือนี่คือแนวคิดของพวกเขาเนี่ยเราถามว่าแก้ได้ก็บอกเพราะอย่างนี้ ขันว่าตายฝ้ายกันลง ถามว่าเขา ต่อเนี่ยคืออยากงามซื่อ ผลผลิตล่ะบ่ได้ เขาล่มกับเขาบ่ล่มมันได้ดี เขาบ่ล่มดีไหมบ่ครับ ล่มบ่อยู่นี่ปีว่างันล่มบ่ ขนาด ตัดหญ้าแล้วแล้วนี่ ยังล่มอยู่ไหมบ่ครับได้ตัดบ่หญ้าปีนี้ คือกันเบิดไปเบิ่งท่านสุรินทร์ศรีสะเกษ แก่เลยครับว่างันตัดเนาะตัดผู้บางคนตัดสองเทื่อ พอมาเทื่อที่สามคือลม ถามว่า นั่งอยู่นี่นี่ สิเฮ็ดได้หรือบ่ได้หรือสิตัวเจ้าของอยู่พวกผมบ่ได้ยากเด้ เดี๋ยวนี้ประเทศจีนยังเก่งได้ครับ สมมุติเนาะ เขาเข้าไปในร้านเนี่ย พวกนี้ เขามีเครื่องมือตัวนี้ แต่ว่าเป็นแบบว่าเป็นอันนี้หรอกเขามีปั๊บนี่เห็นปั๊บ จิ้มลงปั๊บนี่มันจะบอกให้สารพิษ เข้าใจป่ะครับ อันพวกเขาเห็นนี่นี่ มันจิ๋วจักกันเขาอย่างกูได้เพิ่นลาวนะ นี่คือความคิดของเขาเนี่ยแต่คนที่เขามีความรู้บ่แม่นเนี่ยครับเมื่อนี้เจ้าขี่รถเข้าตลาดปั๊บนี่ไปหยิบผักมานี่จุดนี้จุดนี้จุดนี้มาประมาณจะกำมือหนึ่งปั๊บมายอปั๊บปั๊บใส่น้ำปั๊บเปลี่ยนสีปั๊บ ถอยออกไป เขาก็ซื้อ เพราะฉะนั้นนี่คือส่วนหนึ่งที่พวกเขาเนี่ย ต้องให้มันตรงกับตลาดต้องการเพราะอย่างครับเพราะว่า เฮาสิเป็นตัวคนฉลาดของเฮาบ่ได้คนฉลาดกับคนบ่ฉลาดอีกแล้วก็ หัวหน้าส่วนต่างๆเนี่ยเพิ่นให้ความสำคัญในเรื่องนี้ ที่ฟังมื้อนี้ก็บ่เป็นให้เชื่อเด้ ต้องไปพิสูจน์ด้วยตัวเองเด้จังกรณีที่ผมบอกว่า วางก่อนไถโกก่อนหนึ่งไร่ ห้าสิบกิโลครับว่างแล้วก็ไถโกบัญชีปลูกกันลองอีกเทื่อนึงเป็นอย่างจะเวทสั่นก็เพราะเป็นการสร้างอาหารแล้วก็ปรับสภาพดินจากที่มันเคย มีสารตกค้างที่ออกฤทธิ์เนี่ยตัวนี้มันจะไปแก้ให้ ที่นี่ข้อสังเกตได้ไหม ถ้าเท่าได้ปลูกแล้วครับได้ให้น้ำได้ให้ความชื้นสิ่งที่พวกเขาจะเห็นในระยะประมาณบ่เกินสองเดือน เริ่มจะเห็นขวยขี้ไก่เดือนขึ้น อย่าไปบอกว่าสิ้นดีเด้อ ให้อยู่ตัวละสิ้นดีอยู่ตัวละดินเท่าเป็นนั่นนี่อันนั้นอันนี้ขึ้นพวกนี้มันจึงทำให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้น เพราะฉะนั้นก็ฝากกับพวกเขาให้เขาเรียกว่าเป็นนัก วิจัยเพื่อสังเกตตอบได้คืออย่างผมบอกฟังนี่แหละท่านผู้ใดมาบอกเออว่าเพื่อกับผมมานี่ก็ได้เพราะอย่างเพราะเขาสังเกตเลยนะ ระบบรากนี่ถ้าพืชที่ดีรากก็ต้องขาว ปลายรากก็ต้องขาว สิบอกให้ฟังในเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวกับเรื่องของการไปแก้ ปัญหาบักขามอบตเฮาก็ขอขอบคุณท่านอบตขอขอบคุณทั้งพี่น้องทุกๆท่านและก็ที่สำคัญที่สุดนะครับ คือตากล้องของเฮาเพิ่นเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่ใกล้ๆเฮานี่เด้ เมื่อนี้เพิ่นสิเอาไปออกจักเฟซจัก ไล่จัก สารพัดอย่างที่เพิ่นเฮ็ดมาเพิ่นเฮ็ดข่าวให้มื้อนี้ครับขอเสียงปรบมือให้กับ นักข่าวของเฮาครับคุณบดินทร์เพิ่นอยู่อำเภอโพชัยนี่ครับเพิ่นเป็นคนที่ติดตามงานเรื่องการ ส่งเสริมด้านการเกษตรอยู่ตลอดนะครับ มีเที่ยวหนึ่งภาพเพิ่นมา น้องพ่อ มาบ้านนี่ก็ท่าน ครับเอาละลายน้ำละลายน้ำแบบห้าโตมันจะเย็น และส่วนหนึ่งนี่มันเมื่อนั้นไปกับท่านนั่นมาเห็นว่ามันกินนะครับอันนั้นก็คือส่วนหนึ่งที่ เป็นเรื่องที่ผมศึกษาเกี่ยวกับพวกนี้มาโดยตลอดโดยเฉพาะเรื่องดินนี่คือปัญปัญหาพื้นฐานที่สำคัญที่สุดของสิ่งที่มีชีวิตนะครับถ้าพวกเขาเห็นไปแล้วเนี่ยก็อยากฝากนะครับ
ได้ ลูกหลานของเขาก็จะมา มาอยู่บ้านเขา ผลไอ้ตามที่มาก็คือเป็น ครอบครัวเขาก็จะอบอุ่น พ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็บ่ได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานที่เขาพ่อแม่เขาก็จะมาอยู่ บ้านนะครับอันนี้เป็นต่างครอบครัวให้อบอุ่น ผลลัพธ์ที่ได้มันหลายๆอย่างนะครับเมื่อนี้ก็คงจะ มีกับเขาเลี้ยงนะครับแต่ว่าของเขานะครับวันนี้น้องกล้วยเขามีมาสี่พันแปดอาจจะได้บ่ครบคนมืออื่นก็มาเอาอีกวันนี้ผมนัดนะครับบ่ายสามเพราะว่าหนึ่งให้พวกผมไปเตรียม ไล่ซื้อเป็น
ถ้าว่ามันมีพิษนี่ก็คือมันเป็นทำลายสภาพแวดล้อม อันที่สิเกิดก็เกิดมาได้เนี่ย เพราะฉะนั้นนี่ เฮาฮู้จังไดว่ามันสิบ่มีพิษขึ้นกับเขามาหาขายของให้พี่น้องตามบ้านต่างๆว่า บ่บ่เป็นหยังดอกปลอดภัยปลอดภัยคำว่าปลอดภัยคือมันเป็นจังได ปลอดภัยคือหยังครับ บ่เป็นอันตรายแม่นบ่ คำว่าบ่เป็นอันตรายนี่สิเฮ็ดจังไดจังค่อยสิรู้ จะเอาอะไรเป็นเครื่องชี้จะเอาอะไรเป็นเครื่องพิสูจน์ เฮาสิเฮ็ดจังไดบ่รู้คือกันแม่นบ่ครับมีแต่เขาว่ามากแม่นบ่ ทีหลังต้องจำไว้ ทุกท่าน เพราะฉะนั้นการให้ผู้บริโภคนี่ ผู้ที่จะพิสูจน์ก็คือผู้เห็นคือพวกเขานี่เด้ เดี๋ยวนี้ปลูกผักส่วนนั้นเขากินแค่นั้นน่ะ พูดไปกินส่วนคุณเด้อเนี่ย เจ้าจะไปกินเรื่องของหันเลยไม่ได้ของเจ้าของแท้ๆเด้เพราะอย่างครับมันบ่ปลอดภัย ที่นี่ปลอดภัยนี่คืออย่างครับ อันที่พิสูจน์ได้เลยเป็นบ่ สามารถบอกเขาได้เลยว่ามันปลอดภัยเนาะ แต่ว่าอันซุ่มไปหาเว้าหาเป่าอยู่น้ำพื้นที่พวกเขาต่างๆว่าปลอดภัยปลอดภัยนี่ คันสิบอกว่าคันจะให้คนเชื่อเจ้ากินเอาไป เขาจะกล้ากินบ่ เขาต้องกล้าพิสูจน์เพราะว่าเขาเป็นเจ้าของและเป็นผู้ที่ เหตุเรื่องนี้ขึ้นมา เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งหนึ่งที่อยากฝากให้พวกเขาได้ได้เข้าใจในเรื่องนี้นะครับแล้วก็ อีกที่สำคัญนะว่ามันเป็นยังไงซ่อมซ่อมกันละเออซ่อมกัน เป็นมืดมืด เบิ่งยังบ่ออก แม่นว่าอ้าวหลังจากนั้นเดี๋ยวนะอ้าวน้ำปลากับน้ำนี่ มันสิต้องบ่คือกันแต่ถามว่ามันสิต่างกันส่ำใด เชิญจังหน่อยนะครับได้มาเชิญจังหน่อย อันนี้คือน้ำครับ ลองส่องลองเบิ่งไปดิ มันจะเห็นสีขาวๆปรับจากล่างขึ้นเทิงบ่ อ่านแล้วได้ค่าอยู่ที่ประมาณศูนย์ ศูนย์นิดๆแน่นอนอยู่ประมาณศูนย์ก็เลย เดี๋ยวผมผมผมเบิ่งอ่าน อ่ะเดี๋ยวผมจะเบิ่งให้ อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับเอาไปดิ เปิดบินมาเนี่ยเห็นเลยเนี่ยสีมาฝากไข่ มันลูกนี่ว่าหมองไหนลูกมันจะกินได้เพราะว่าลูกมันเป็นตัวอ่อน ตัวอ่อนต้องหากินของอ่อนเนี่ยแผ่นเขียวนี่คืออ่อนนี่แผ่นจังซี่นี่ว้ายหลุดกูว่าใครใส่ดอกกันเลย มันก็มีชีวิต มันก็มีสิ่งที่เรียกว่า สัญชาตญาณ เพราะอย่างครับเพราะเขียวๆมันรู้เลยว่าหัวหัวอ่อนแล้วที่สำคัญที่เห็นครับ ใบกองๆนี่ มีหม่องหลบแดด สำคัญหงให้มันอยู่เนาะ แต่ว่าสู้มูนี่ก็ได้ขันว่าเขียวมองๆนี่ เหมือนก่อนยางพากันแท้เนี่ยเห็นผู้นั้นจังสี่นี่กลับมาหอดเพื่อนเนี่ย บางเพื่อนเนี่ย ใส่หอดย่างกลางคืนเนี่ยใส่ปุ๋ยตัวกัน นี่คือนี่คือแนวคิดของพวกเขาเนี่ยเลยถามว่าแก้ได้พอบอกเพราะอย่างนี้ ขันว่าตายฝ้ายกันลง ถามว่าเขา แล้วก็ หัวหน้าส่วนต่างๆนี่เพื่อให้ความสำคัญเรื่องเรื่องนี้ที่ฟังมือนี้ก็บอกเป็นไห้เสือเนี่ย ต้องไปพิสูจน์ด้วยตัวเองเนี่ยจังกรณีที่ผมบอกว่า วางก่อนไถผมก่อนหนึ่งไร่เนี่ย ห้าสิบกิโลก่อนวางแล้วก็ไถผมบัญชีปูกันล่องอีกเลยเป็นอย่างจะเวทสั่นก็เพราะเป็นการสั่งอาหารแล้วก็ปรับสภาพดินจากที่มันเคย มีสารตกค้างที่ออกฤทธิ์เนี่ยตัวนี้มันจะไปแก้อะไร ที่นี่ข้อสังเกตได้ไหม ถ้าเข้าได้ปลูกแล้วครับได้ให้น้ำได้ให้ความชื้นสิ่งที่พวกเขาจะเห็นในระยะประมาณบ่เกินสองเดือน เริ่มจะเห็นขวยขี้กระเดียนขึ้น อย่าไปบอกว่าสิ้นดีเด้อ ให้คือตัวละสิ้นดีอยู่ตัวละดินเท่าเป็นนั่นนี่อันนั้นอันนี้ขึ้นพวกนี้มันจึงทำให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้น เพราะฉะนั้นก็ฝากกับพวกเขาให้เขาเรียกว่าเป็นนัก วิจัยเพื่อสังเกตตอบได้คืออย่างผมบอกฟังนี่แหละท่านผู้ใดมาบอกเออบอกคือกับผมว่านี่ก็ได้เพราะอย่างเพราะเขาสังเกตเลยนะ ระบบรากนี่ถ้าพืชที่ดีรากก็ต้องขาว ปลายรากก็ต้องขาว สิบอกให้ฟังในเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวกับเรื่องของการไปแก้ ปัญหามะขาม
ครับขอกราบขอบคุณ
ได้ลูกหลานของเขาก็จะมา มาอยู่บ้านเขา ผลไอ้ตามที่มาก็คือเป็น ครอบครัวเขาก็จะอบอุ่น พ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็บ่ได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานที่เก่าพ่อแม่เขาก็จะมาอยู่ บ้านนะครับอันนี้เป็นต่างครอบครัวให้อบอุ่น ผลลัพธ์ที่ได้มันหลายๆอย่างนะครับมื้อนี้ก็คงจะ มีกับเขาเลี้ยงนะครับแต่ว่าของเขานะครับวันนี้น้องกล้วยเขามีมาสี่พันแปดอาจจะได้บ่ครบคนมืออื่นก็มาเอาอีก วันนี้ผมตั้งนะครับบ่ายสามเพราะว่าหนึ่งให้พวกผมไปเตรียม ไล่ซื้อเป็น นะครับกับพี่น้องนะครับ วันนี้ได้ความรู้นะครับค่อนข้างจะหลายนะครับอยากให้พี่น้องนะครับ ไอ เอาไปมามันบ่ได้ขอได้ง่ายๆเพราะฉะนั้นเราต้องเอาไอ้ งบประมาณตรงนี้นะครับเอาวัตถุไอ้วัตถุดิบตรงนี้ หน่อไม้ราคา ปลูกผ้าหนอมก็คือว่าวัตถุประสงค์ของเขานี่ ให้พวกเขานะครับมีรายได้หมุน